เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวกรุงเทพในยุคต้นกรุงยังคงมีทั้งพลเมืองชาวบางกอกชาวธนบุรีที่อยู่อาศัยมาแต่เดิม ชาวกรุงเก่าที่อพยพหลบภัยโยกย้ายกลับมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนณเมืองหลวงใหม่ ผู้ที่ถูกเกณฑ์มาช่วยสร้างกรุง รวมทั้งผู้ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารจากบ้านเมืองใกล้เคียง ถิ่นย่านของชาวกรุงเทพแต่เมื่อแรกสร้างกรุงจึงมีทั้งย่านชาวไทยพื้นถิ่นและย่านชนต่างภาษา มีชื่อเรียกตามลักษณะการประกอบอาชีพทำมาหากินบ้าง ตามกลุ่มชาติพันธุ์บ้าง และบ้างก็เรียกชื่อตามบ้านเมืองที่เคยอยู่มาแต่ก่อน เช่นทางฟากตะวันออกโปรดให้ชุมชนชาวจีนของพระยาราชาเศรษฐี อยู่ที่สวนตั้งแต่คลองวัดสามปลื้มจนถึงคลองวัดสำเพ็ง ชาวเขมรเข้ารีดโปรดให้ไปอยู่กับพวกเชื้อสายโปรตุเกสที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเหนือวัดสมรายหรือวัดประชาธิวาสเรียกว่าบ้านเขมร และใกล้ๆกันเป็นชุมชนชาวยวนเข้ารีดเรียกว่าบ้านยวน อีกกลุ่มหนึ่งคือชาวลาว ตั้งบ้านเรือนอยู่หลายท้องที่ แต่ละที่เรียกว่าบ้านลาวเช่นบ้านลาวย่านบางไส้ไก่ บ้านลาวย่านบางขุนพรหม บ้านลาวย่านบางยี่ขัน และที่บ้านช่างหล่อหลังวัดประคัง กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร คือชาวมอญหรือชาวรามัญ โปรดให้อยู่รวมกันที่สามโคกบ้าง ปากเกร็ดนนทบุรีบ้าง มีอาชีพทำอิฐ ปั้นหม้อ ทำไร่ทำนาตามความถนัดที่มีมาแต่เดิม ในคลองบางกอกใหญ่ทั้งสองฟากเป็นย่านที่อยู่ของชาวมุสลิมมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ได้พระราชทานที่ดินตั้งมัสยิดกุดีหลวงชาวบ้านเรียกว่าบ้านแขกกะดีใหญ่ นอกจากนี้ยังมีชุมชนเรียกชื่อถิ่นย่านที่อยู่ตามการประกอบอาชีพและแหล่งการค้าเช่น บ้านพานถมทำเครื่องถมเคยอยู่บริเวณหลังวัดปรินายก ทุกวันนี้ยังมีช่างถมที่เชิงสะพานเฉลิมวันชาติเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว ย่านตีทองตีทองคำเปลวเดิมเรียกว่าบ้านช่างทอง ตั้งอยู่ตั้งแต่ถนนตีทองถึงสี่แยกคอกบัว บ้านดอกไม้ หลังวัดสะเกตทำดอกไม้ไฟหรือดอกไม้เพลิง บ้านบาท ทำบาทเหล็กด้วยวิธีดั้งเดิมคือการขึ้นรูปด้วยมือ เชื่อว่ามีมาแต่แรกสร้างกรุงเทพ ปัจจุบันยังคงมีช่างทำบาทอยู่ที่บ้านบาทไม่มากแล้ว และบ้านครัว มีความชำนาญในการทอผ้า กรุงเทพมหานครวันนี้ ผ่านช่วงเวลาการเป็นบ้านเมืองมานานกว่า สองร้อย ปี โดยมีชุมชนทั้งพื้นถิ่นและต่างชาติต่างภาษาร่วมกันก่อร่างสร้างเมืองให้เจริญก้าวหน้าตามยุคสมัย เป็นมหานครที่สวยงามน่าอยู่มาจนทุกวันนี้ ในปีแรกที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นั้น ได้โปรดให้ศึกษาตำราพิชัยสงครามของข้าศึก รวมทั้งให้ตรวจสอบชำระตำราพิชัยสงครามที่ชำรุดสูญหายแล้วชุบขึ้นใหม่คือเขียนด้วยภาพและอักษรเป็นต้นฉบับที่สมบูรณ์ครบถ้วนสำหรับพระนครตามราชประเพณี ตำราพิชัยสงครามที่โปรดให้ชุบขึ้นใหม่นี้ ข้อมูลบานแผนกเขียนด้วยเส้นสีเหลือง ส่วนที่เป็นเนื้อหาเขียนด้วยเส้นสีทอง บ้างก็ใช้เส้นหอระดานตีเป็นช่องเขียนอักษรด้วยเส้นทอง แล้วยังมีภาพประกอบเขียนสีน้ำยาแบบภาพจิตรกรรมอย่างสวยงาม เป็นตำราพิชัยสงครามที่มีองค์ประกอบครบถ้วนทั้งการตั้งทัพ การเคลื่อนทัพ การจู่โจมข้าศึก รวมทั้งสรรพความรู้ที่ผู้เป็นแม่ทัพต้องรู้อย่างรอบด้าน เช่น ฤกษ์พิชัยสงคราม กลศึก ยี่สิบเอ็ด ประการ การเลือกชัยภูมิที่ตั้งทัพเป็นต้น ตำราพิชัยสงครามจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นจอมทัพและหลักชัยของบ้านเมือง สิ่งสำคัญที่โปรดให้สร้างไว้คู่กับตำราพิชัยสงครามคือปืนใหญ่ ซึ่งเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีพลานุภาพทั้งการข่มขวัญอริราชศัตรูให้เกรงขามในเบื้องต้น และการสู้รบกับข้าศึกด้วยกลยุทธ์ต่างๆ ปืนใหญ่ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระราชดำริให้สร้างขึ้นไว้ประจำกองทัพสำหรับป้องกันพระนครในครั้งนั้น มีบันทึกอยู่ในพระราชพงศาวดารว่า โปรดให้เกณฑ์ทองเหลืองทองแดงจากข้าราชการตามเบี้ยหวัดที่ได้รับ สถานที่หล่อปืนคือ บริเวณหน้าโรงละครริมประตูวิเศษชัยศรี ซึ่งโปรดให้มีโขนละครกลางแปลง เล่นฉลองเป็นมงคลฤกษ์ก่อนหล่อปืนด้วย ปืนใหญ่กระบอกแรกหล่อเสร็จแล้ว พระราชทานชื่อว่านารายณ์สังหาร คู่กับปืนพญาตานีที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลนำมาถวาย ต่อมาโปรดให้หล่อปืนใหญ่เพิ่มขึ้นอีกหกกระบอก พระราชทานชื่อคล้องจองกันว่า มารประไล ไหวอรนบ พิรุณแสนหา พลิกพระสุธาหงาย พระอิศวรปราบจักรวาล และพระการผลาญโลก ปืนใหญ่ที่หล่อขึ้นใหม่ทั้งเจ็ดกระบอกนี้ เป็นปืนขนาดใหญ่ ที่นอกจากมีส่วนสัตว์และอำนาจการยิงตามมาตรฐานแล้ว ยังมีการตกแต่งด้วยลวดลายที่มีลักษณะประจำชาติสวยงามเป็นพิเศษ เช่น ปืนมารประไล ปืนไหวอรนบ ที่ปากกระบอกผูกเป็นลายกระจังและลายประจำยาม ที่คอปืนเป็นลายกระจังปฏิญาณ ที่สง่างามแปลกตาคือการผูกลวดลายรูปภาพบุคคล ภาพกระบี่ ภาพครุฑ ภาพหงส์อยู่ในลวดลายกระหนกอย่างกลมกลืน แล้วโปรดให้ทำโรงไว้เป็นคู่ๆเพื่อรักษาประตูวิเศษชัยศรี ทั้งตำราพิชัยสงครามและปืนใหญ่ที่สง่างามน่าเกรงขามทั้งเจ็ดกระบอก ได้เป็นส่วนหนึ่งของการป้องปรามและสร้างความมั่นคงอยู่คู่พระนครมาแต่แรกสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นานกว่าสองร้อยปี เห็นจะสิ้นอายุพระนคร ให้อาวรณ์ผู้รักษาหามีไม่ เป็นป่าหญ้ารกดังพงไพร แต่จะสาบสูญไปทุกทิวา คิดมาก็เป็นหน้าอนิจจัง ด้วยกรุงเป็นที่ตั้งพระศาสนา ทั้งอารามเจดีย์ที่บูชา ปฏิมาฉลององค์พระทรงญาณ ก็ทำลายยับยุ่ยเป็นผุยผง เหมือนพระองค์เสด็จดับสังขาร ยังไม่สิ้นศาสนามาอรทาน ทั้งเจดีย์วิหารก็สูญไป เพลงยาวพระราชนิพนธ์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งนี้ สะท้อนความในพระราชหฤทัย เมื่อได้ทอดพระเนตรสภาพบ้านเมืองที่ถูกทำลายย่อยยับ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงตั้งกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่แล้ว จึงทรงตั้งมั่นพระราชหฤทัยที่จะต้องป้องกันรักษาพระนครแห่งใหม่ไว้โดยสุดกำลัง ข่าวศึกที่มีมาถึงพระนครในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด จึงเป็นเสมือนสิ่งทดสอบบรรดาแม่ทัพในกองฝ่ายต่างๆของกรุงเทพว่า มีความพร้อมเพียงใด ที่จะรักษาราชธานีแห่งนี้ให้มั่นคงสถาพรสืบไป สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ไว้ในพระราชพงศาวดารเรื่องไทยรบพม่าว่า เป็นสงครามครั้งแรกสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เรียกว่าศึกเก้าทัพ เพราะข้าศึกยกกองทัพขนาดใหญ่เข้ามาห้าเส้นทางรวมเก้าทัพ ด้วยพระปรีชาสามารถที่ทรงผ่านการทำศึกครั้งใหญ่มาหลายครั้ง ได้ทรงจัดกองทัพแบ่งเป็นฝ่ายขัดตาทัพ ฝ่ายรักษาทางลำเลียง กองทัพใหญ่ ที่จะต่อสู้ระหว่างแม่ทัพกับแม่ทัพ และฝ่ายกองหนุนตั้งอยู่ในกรุงซึ่งพร้อมยกไปช่วยด้านที่มีศึกหนักในทันที ศึกเก้าทัพครั้งนี้ทรงใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่า สามารถใช้กำลังพลน้อยสู้กับทัพใหญ่ได้อย่างชาญฉลาด จนข้าศึกปราชัยถอยทัพกลับในที่สุด ชัยชนะต่อข้าศึกครั้งนี้เป็นที่กล่าวขวัญไปทุกทิศทาง ทำให้คนไทยสิ้นความหวาดหวั่น และเกิดความมั่นใจในพระปรีชาสามารถว่า นับแต่นี้จะรักษาบ้านเมืองไว้ให้มั่นคงสืบไป ความเชื่อมั่นเช่นนี้ปรากฏให้เห็นในการทำศึกครั้งต่อๆมาคือ รบพม่าที่ท่าดินแดง พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ตีเมืองทวาย พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ ตีเมืองพม่า พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก พม่าตีเมืองเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ และขับไล่พม่าจากล้านนาไทย พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า การทำศึกสงครามป้องกันรักษาพระราชอาณาเขตด้วยพระวิริยะตลอดรัชสมัยนั้น ทรงสะท้อนความมุ่งมั่นในพระราชหฤทัยไว้ในพระราชนิพนธ์กลอนเพลงยาวเรื่อง รบพม่าที่ท่าดินแดงว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก จะยกยอวรพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธเสมา จะรักษาประชาชนมนตรี นับแต่แรกตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ บ้านเมืองโดยรอบพระราชอาณาเขตได้กลับมาผูกสัมพันธไมตรี ดังเช่นเคยมีต่อกันมาแต่ครั้งกรุงเก่า ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงรับอุปถัมภ์ทุกหมู่ทุกเหล่าด้วยพระมหากรุณาเช่น บริเวณริมคลองรอบกรุง โปรดให้สร้างวังพระราชทานแก่นักพระองค์เองและพระญาติวงศ์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า คนทั่วไปเรียกกันว่าวังเจ้าเขมร นักพระองค์เองเป็นพระโอรสสมเด็จพระนารายณ์ราชาแห่งกัมพูชา เมื่อเสด็จเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครมีพระชันษาเพียงสิบเอ็ดปี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเลี้ยงดูอย่างพระโอรสบุญธรรม เมื่อพระชนษาครบอุปสมบท โปรดให้ทรงผนวดพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าหลานเธอณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากลาสิกขาแล้วโปรดให้กลับไปดูแลบ้านเมืองครองกรุงกัมพูชา พระราชทานพระนามตามวงเดิมว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี กรุงกัมพูชาจึงมีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันมาแต่ครั้งนั้น และบริเวณซึ่งเป็นสถานทูตโปรตุเกสทุกวันนี้ ในอดีตเคยพระราชทานเป็นที่พำนักขององค์เชียงสือเจ้าอนามก๊ก ซึ่งภายหลังได้ครองแผ่นดินยวนมีพระนามว่าพระเจ้ากรุงเวียดนามยาลอง องค์เชียงสือเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และได้กลับไปตั้งตัวเป็นเจ้าเมืองไส้ง่อน แต่เกิดกบฏในบ้านเมืองจึงกลับเข้ามาสวามิภักดิ์อีกครั้ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้กองทัพกรุงไปกับองค์เชียงสือเพื่อกอบกู้บ้านเมืองหลายครั้ง ภายหลังองค์เชียงสือได้มีหนังสือมากราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง และเครื่องราชบรรณาการที่พระราชทานความช่วยเหลือในการทำศึกปราบกบฏจนเป็นผลสำเร็จ เมื่อครั้งที่องค์เชียงสือเข้ามาเฝ้าและได้รับพระมหากรุณาอย่างยิ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ การละเล่นผาดโผนยวนหก การเล่นสิงโตล่อแก้วสำหรับเล่นกลางวัน สิงโตคาบแก้วสำหรับเล่นกลางคืน และนาฏศิลป์ยวนรำกระถาง ที่ผู้คนยุคต้นกรุงได้ชมในงานสมโภชสำคัญของบ้านเมืองนั้น เป็นสิ่งที่องค์เชียงสือคิดฝึกหัดซ้อมถวายเป็นมหรสพของหลวง เปรียบเสมือนสิ่งอนุสรณ์แห่งสัมพันธไมตรีระหว่างราชสำนักเวียดนามกับราชสำนักสยามสืบมา การส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเมืองจีน นับแต่แรกสถาปนาราชธานีใหม่ เป็นพระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ทรงมุ่งสืบทอดการค้าขายระหว่างไทยจีน เพราะความสัมพันธ์เช่นนี้มีผลต่อการค้าสำเภาทั้งของราชและของหลวง นำความเจริญมั่งคั่งมาสู่พระนครในภาวะที่กำลังก่อร่างสร้างตัว พระจักรพรรดิเฉียนหลงทรงตอบรับพระราชมัยตรีอย่างเป็นทางการในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ความสำเร็จในการรักษาสัมพันธไมตรีครั้งนั้นเป็นผลให้ธุรกิจการค้าเริ่มเฟื่องฟูขึ้น สำเภาทั้งสองฝ่ายต่างบรรทุกสินค้าที่แต่ละฝ่ายต้องการเช่น สำเภาของไทยบรรทุกไม้สักคุณภาพดีส่งออกไปยังเมืองจีนจำนวนมากเพื่อนำไปต่อเรือ เที่ยวกลับ นอกจากจะมีสินค้าเครื่องถ้วยจีนเครื่องเรือนชั้นดีและผ้าแพรพันแล้ว หลักฐานจีนระบุว่ามีชาวจีนอพยพโดยสารเข้ามาจำนวนมาก ชาวจีนพ้นทะเลได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินตามความชำนิชำนาญด้วยความอุตสาหะ ได้ถวายตัวเข้ารับราชการก็มาก โปรดให้อยู่ในกำกับของกรมท่าซ้าย มีตำแหน่งเป็นพระยาโชดึกราชเศรษฐี เช่นที่เคยมีมาแต่ครั้งกรุงเก่า หลักฐานฝ่ายจีนบันทึกไว้ว่า ในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงส่งคณะราชทูตไปจีนรวม ยี่สิบสอง ชุด การเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักจีน ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจมาแต่โบราณ นับเป็นความสำเร็จในการดำเนินวิเทโสบายด้านต่างประเทศ ดังมีความในโคลงสรรเสริญพระเกียรติดังนี้ สำเภาจีนจอดซองสุดสายเนตรนา ศีรษะแดงเขียวหลายเหล่าไซ สินค้าย่อมแพร่พรายไหมโหมดมากแห่ เตียงตั่งเก้าอี้ไม้ฉากม้วนมีขาย ปี สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ฝรั่งปัสตุกันหรือโปรตุเกส ชาวตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับไทยแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาได้เชิญพระราชสารเข้ามาถวายด้วยเช่นกัน โปรดให้จัดการรับรองตามธรรมเนียมทางการทูตไทย ทั้งการแห่พระราชสารและการเสด็จออกรับแขกเมือง โคลงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้ว่า กำปั่นปิตุเกตทั้งลันดา คุมสิ่งสินค้ามาไม่น้อย เรือแขกตวนปังกะหลาเกาะมา นำเพชรนินนับร้อยช่างเข้ามาถวาย